สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดไอ้นัดไอ้ ตำบลนายางกลักนะจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่22เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2568บรรยากาศมื้อนี้หนาวหนาวจ้าพี่น้อง หนาวลงมาจ้ามื้อนี้เสาร์วันที่22สาวสอนพาเลาะไอ้พาพี่น้องเลาะอยู่ตลาดนัดเช้าตำบลนายางกลักนะจ้าพี่น้องอำเภอเทพสถิตค่ะจังหวัดชัยภูมิ บรรยากาศ ยามมื้อเช้าร้านแรกเฮาบักข้อผัก พริกบักเขือมีหมดจ้าพี่น้องร้านนี้เพิ่นสิขายปลาแดก
ปลาร้าอร่อยอร่อยจ้า
ปลาแดกตอน ปลาแดกปลาร้า ตัวน้อยตัวใหญ่
ปลาร้า ปลาร้าตำบักหุ่งจ้ะแซ่บแซ่บหอมน้ำจ้ะ
อันนี้เป็นโอ้ยหอมอีหลีจ้าพี่น้องปลาแดกตำบักหุ่งเอื้อยเล่าร้านนี้ปลาแดกตำบักหุ่งจ้าพี่น้องสาวสอนพาลอยยืนอยู่นี่หอมหอมแฮงคักใส่น้ำกินก็ได้แม่นบ่จ้า
แม่ค้าคน จ้า
ใส่น้ำกินก็ได้หรือว่าเฮาสิตำบักหุ่งก็ได้จ้าพี่น้องจ้าใส่แกงใส่หยังก็ได้นี่เอื้อยเลาสิเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้ถุงละ 40 บาทมีทั้งตอนทั้งโตจ้าพี่น้องหรือว่าผู้ใดอยากได้เป็นแบบน้ำก็มี
ใส่แกงใส่หยังได้หมดเลยจ้า แซ่บอีหลี ยังเหลือเรื่องก่อนนี่แม่
พู้นแม่ได้หลายแล้วหมักหุ่งฟังทางพู้นแม่เลาก็สิขายพวกหมักบวบหมักแตงผักบ้านๆเฮาเด้อจ้าพี่น้อง กล้วยหมากสะตอ มีหมดข่าหมักแตง ผักคันจอง มื้อนี้เป็นอากาศสีเย็นๆจ้าพี่น้องเย็นจนหนาวพู้นล่ะมื้อนี้ก็ได้ หมากทุเรียน มื้อนี้เพิ่นขายโลจักบาทมื้อนี้ทุเรียนอยู่ ไอ้ตลาด นายางกลักนั่นเพิ่นสิขายโลละ100บาทเด้อจ้าพี่น้องโลละ100บาททุเรียน หมากองุ่น หมากองุ่น ป๊าดปลาหยังนี่
เออ บ่ลงมาดิ
ปลาเอียบจ้าพี่น้อง ปลาเอียบหรือว่าเราสิเอาไปตากแห้งก็ได้เนาะไปทอดก็ได้ถุงจักบาทนี่แม่
60 บาทค่ะสองถุงร้อย
เพิ่นขายถุง60บาทจ้าพี่น้องคันเราซื้อ2ถุงเลาให้100อยู่ปลามาใหม่ๆงามๆนี่คั่วให้พร้อมเรียบร้อยแล้วปลาหยังก็คือแม่เพิ่นเอิ้นนี่แหม
ปลาขาวเก๋ค่ะ
ปลาขาวเกจ้าพี่น้องปลาขาวเกเนาะเพิ่นคั่วมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ถุงละ60บาท2ถุง100หมักบวบจั่งใดจั่งมางามแท้เบิ่งแหน่
จ้ามัดละ 10 บาท10
หมักบวบ
บาทเลยค่ะ
มัดละ10บาทจ้ามัดละ10บาทมัดใหญ่ๆเลยเบิ่งแหน่
มัดละ10 บาทค่ะมัดละ10 บาท
ปื๊ดมัดใหญ่ๆแกงใส่หน่อไม้สดหน้านี้หน่อไม้สดจ้าพี่น้อง
ไม่ก็10 บาท
เนี่ย หน่อไม้ก็10บาทมีแต่แนวละ10บาทร้านนี้คือสิขายถูกคักแท้พุ่นหน่อไม้ถุงละ10บาทเท่านั้นจ้าพี่น้องจั่งซี้ก็10บาทติแม่
10 บาทจ้า
ป๊าดผักบ้านๆเฮาลาวปลูกเอง10บาทเท่านั้นจ้าพี่น้องสดๆมาใหม่ๆเลย มื้อนี้แม่ขายดีๆนะจ้า แหนม ยำแหนมยำแหนม สั่งได้แบบเผ็ด สั่งได้จ้าพี่น้องมักแบบใดสั่งแล้วได้เลยยำแหนม อันนี้ผัดไทยผัดทั้งวัน ผัดแป๊บเดียวก็หมดจ้าพี่น้องผัดไทยเจ้านี่แซ่บแล้วจ้าเพิ่นสิขายเนี่ย20 บาทจ้าเพิ่นเอิ้นไอ้กล่องละ20 บาทเนาะเพิ่นเฮ็ดใส่ไอ้มัดหนังยางไว้ห่อกระดาษไว้จ้าพี่น้องคุณ ขนมเฮ็ดไปนำทอดไปนำ ขนมทอดกล้วยทอดขนมดอกบัว อันนี้สิขายดอกบัว ดอกบัวทอด ปลาทูปลาทูเจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้าพี่น้องโอ้มื้อนี้คือตัวงามแท้มื้อนี้ปลาทูเฮาแหม มื้อนี้2แพ็ค90 บาทจ้าแพ็คเดียว50 บาท
ใช้ถังใช้ถังใช่
อันนี้ก็แพ็คละ30 บาท2แพ็ค50 บาทไข่ถังก็ยังเหลืออยู่ไข่กะคุไข่กะคุจ้าพี่น้องไข่ถังเนาะได้กะคุไปมาข้าวเหนียวเฮาพร้อม แล้วสิขายปลาทูสดมีแต่โตงามๆปลาทูสดขายดีๆนะจ้ามื้อนี้อีแม่ละทอดทอดไปนำขายไปนำไก่ทอด ไก่ทอด มีไก่มีปีกไก่ก็มีจ้าพี่น้องนี่น่องไก่ก็มีหนังไก่ก็มีนั่นทอดแล้วแล้วอ่ะทอดแล้วแล้วหนึ่งชิ้นจ้าบาทนะแม่
15 บาท
15 บาทเท่านั้นจ้าพี่น้องแม่เราทอดแซ่บเยอะนี่สาวสอนพาเรากินนะแม่เราประจำเลย นี่ร้านนี้เด่นแห้งไก่เป็นตัวโตมากเลย ไก่บ้านไก่บ้านจ้าพี่น้องมื้อนี้ตัวใหญ่เท่าไหร่นี่200อันนี้240 บาทจ้านี่อันนี้260 บาทนี่ป๊าดนอนเฮ็ดคุลุนกิลินอยู่มื้อนี้หาผู้ใดอยากได้เป็นแบบราคาพอดีก็มีนะจ้าพี่น้องนี่75 บาทก็มี มีหลายราคา แคบหมูกากหมู
จ้าเป็น10 บาทจ้าแม่10 บาทนะคะ
บรรยากาศมื้อนี้คือทรงเป็น
นะคะแม่
หน้าหนาวแท้จ้าพี่น้อง
อันใหญ่ๆนะคะเนี่ยอร่อยค่ะ รอโอ้แม่ไปเนี่ย แม่ได้เลยนะคะมาก่อนได้ก่อนนะ
ร้านนี้เพิ่นสิขายลูกชิ้นกัน ลูกชิ้นลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นย่างกับข้าวกับน้ำหมดแล้วกับข้าวฝั่งนี้นี่เห็นแต่ผ้าเขียวๆนี่
ร้านนี้ร้านดังเลยค่ะ
นี่ กับข้าวแม่เราขายหมดแล้วยังแต่ลูกชิ้นทางพุ่น
จิ้มแยกนะคะ
ลูกชิ้นปิ้ง ส้มมื้อนี้ได้ส้มหยังมาเนาะนี่แม่นี่
ส้มหมูค่ะลาบเป็ดค่ะแก้วเห็ดหมดไปแล้วเด้
อันนี้ส้มหมูส้มหมู อันนี้ลาบเป็ดแก้วเห็ดมื้อเช้าแซ่บๆจ้าพี่น้อง
อ จ้าแซ่บนะคะเนาะ
สาวสอนพาเราซื้อน้ำร้านน่ะแซ่บแก้วเห็ด
ไประบอกค่ะ
ซื้อแล้วมื้อเช้านี่20 บาทจ้าแซ่บแห้งแซ่บคักแจ่วเห็ดของหวาน
รสชาติจ้าแล้ว
ข้าวละช่อง ลอดช่องข้าวละซ่องอะไรจ้าพี่น้องทางบ้านสาวสอนพาเลาะไอ้เอิ้นข้าวละซ่องตกลงมาแล้วจ้าพี่น้องลิ้นลิ้นยิ้มแย้ยิ้มย่อยแล้วพูดน่ะเบิ่ง แหล่คุ้มมาหมดเลยจ้าทั้งเทิง โอ้ย กระชาย ร้านนี้เพิ่นสิขายขนมจีนจ้าพี่น้องมื้อนี้ เป็นถังๆเป็นกะละมังเลยพอใส่บ่บูมื้อนี้ ขนมจีนเจ้าเก่าเจ้าเดิมแซ่บ น้ำยาหม้อใหญ่ๆบ่เหลือเด้จ้าพี่น้องจักหน่อยก็หมด จักหน่อยก็หมด <laughs> ฝนลงมาแล้วจ้าพี่น้องเร่งมือได้ฝนลงมาแล้วเร่งมือเลยจักหน่อยก็หมดดอกจักหน่อยก็หมดดอกขนมอ้ายแล้วบีบเองจ้าพี่น้องซอยมาฝ่ามาอุดหนุนอ้ายแล้วเนี่ยฝนลงเม็ดแล้วอยู่ตลาดนัดเช้า ตำบลนายางกลักจ้าพี่น้องอ้ายแล้วเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดไว้ถ่าเลย แซ่บแซ่บจ้าเจ้านี่ข้าวปุ้นเพิ่นเฮ็ดแซ่บ
20
อันนี้ก็หุ่มซื้อคักซื้อเนี่ย นี่อันนี้ก็ข้าวปุ้นคือกันจ้าพี่น้องเจ้านี่ก็บ่แพ้คือกันเด้เจ้านี่ก็แซ่บคือกันของเพิ่น มื้อนี้ก็เอามาหลายคือกันพุ่น มีน้ำยาป่าน้ำยาลาวน้ำยากะทิมีหมดจ้าพี่น้องซอยฝ่าวออกมาอุดหนุนซอยเพิ่นแหน่ฝนลงเม็ดละจ้าพี่น้องที่22เด้อฝ่าวออกมาแต่เช้าแหน่จักหน่อยตอนนี้สาวสอนพาพี่น้องรอก็เป็นเวลา3 โมงแล้วเด้อจ้าพี่น้องฝ่าวออกมาเด้อว่าฝ่าวแหน่ ตลาดไอ้ตำบลนายางกลักนี่เพิ่นจะมีมือเดียวนะจ้าพี่น้องมีแค่วันที่22ของทุกเดือนเด้อจ้าสาวสอนพารอบอกไว้ก่อนเด้อมีมือเดียวจ้าพี่น้องทุกวันที่22ของทุกเดือนตลาดเพิ่นสิทำการค้าการขายเริ่มประมาณในช่วง6 โมงเช้าเด้อจ้าพี่น้องจนว่าไปฮอดประมาณ5 โมงเช้าเพราะว่าตลาดนี้คนออกมาไวแล้วก็คนหมดเร็วจ้าพี่น้องด้านหน้านี่ที่สาวสอนพาเลาะพาพี่น้องมานี่สิเป็นส่วนพวกผักเด้อจ้าพี่น้องผักบ้านๆนั่นล่ะอย่างเช่นนี่ผักกะแยง ผักกะแยงมาใหม่ๆจ้าพี่น้องใส่หน้านี่ใส่แกงเห็ดพอดีเลยคุณ แม่ละสิมาขายแนวบ้านๆเฮาเด้อจ้าพี่น้องเขาเจ้าปลูกเองมาขายเองสิแม่จ้าอาหารบ้านๆเฮานั่นล่ะเป็นพวกผักสดๆต่างๆจ้าผู้ใดอยากได้พวกเป็นผักเป็นไอ้บักพริกบักเขือต้นหอมบักถั่ว ให้ออกมาซอยด้านนอกติดถนนเด้อจ้าพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าของตลาดนัดเช้าตำบลนายางกลักมื้อนี้จ้า มัดไปนำขายไปนำจ้ามื้อนี้แม่คือได้ดอกกระเจียวมางามแท้มื้อนี้ผักปังก็มี แม่เราสิขายของถือเด้อจ้าพี่น้องเราสิเฮ็ดแค่มาละ10 บาท10 บาทเท่านั้นจ้า บ่ว่าสิเป็นผักหอมผักชีลาวบ้านเฮานี่ อันนี้ก็เป็นดอกกระเจียวของแม่ บักพริกมีหมด พี่เนี่ย บักซีดา อันนี้บักซีดา อันนี้ก็บักพริกกับถุงละ20 บาทจ้าอันนี้หมากอิหยังบ่นี่สาวสอนพารอบ่ฮู้จักหมากผักสาบหรือหมากหยังบ่นี่บ่ฮู้จักหมากหยังแม่
ค่ะ
บักสาบด้วยเนาะอันนี้หมากผักสาบจ้าสาวสอนพารอเว้าถูกอยู่จ้า
ผักอีนุน คนไทยเอิ้นอีนุนผักอีนุน
จ้าอันนี้ไก่ตัวใหญ่ๆเป่งๆเลยนี่มื้อเช้าสาวสอนพาเลาะซื้อแล้วมื้อเช้านี่จ้าพี่น้องไก่บ้าน ดอกกระเจียว อันนี้ผักอีหยังบ่นี่สาวสอนพาเลาะก็บ่ฮู้จัก
เต้าตีนเต้า
ผักตีนเต้าแม่แล้วว่าผักตีนเต้าจ้าพี่น้องกินกับป่นแม่นบ่แม่
แม่นค่ะ
กินกับป่นจ้าพี่น้องกินกับป่นกับแก้วไป หอย เชอรี่ มันมีครบหมด อันนี้มะเขียบมะเขียบนานี่ออกเลยเด้อจ้าพี่น้องมะเขียบ มะเขียบเฮาเอาไปบ่มเอามือสองมือก็ได้กินแล้วมะเขียบหนังเพิ่งเริ่มออกจ้า
อันซุปก็มีเด้อ
อันสุกก็มีแม่ละว่านี่อันสุกก็มีหอยอยู่ในถุงนี่คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่คลิปหน้าสิได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมรับเบิ่งให้ช่องสาวสอนพาเลาะอยู่ตลอดจ้าพี่น้องคลิปหน้าเฮาว่ากันใหม่นะจ้าเนาะคลิปนี้ขอตัวก็จ้าพี่น้องฝนตก <laughs> ฝนลงเม็ดแล้ว